ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดิฉันนางสาวนูรอากีละห์ มะดากะ เกิดเมื่อวันที่ 21 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2538 อายุ 26 ปี ภูมิลำเนาเดิม ตั้งอยู่ที่อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เริ่มรับราชการวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนสุขิรินทร์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส ประวัติการศึกษา จบคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศการวัดและประเมินผล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ปัจจุบัน ดิฉันสอนในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ม.4 วิชาวิทยาการคำนวณ ม.5 และ ม.6 ชุมนุม หลักสูตรหุ่นยนต์ และลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอนรายวิชาดนตรี ม.2 และ ม.5 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ สอนวิชาลูกเสือเนตรนารี แนะแนว และจริยธรรม งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูที่ปรึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/3 ครูเวรประจำวันพฤหัส ครูเวรประชารัฐ งานฝ่ายบริหารทั่วไป ได้แก่ พัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา งานเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา การประชาสัมพันธ์งานการศึกษา และปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ดิฉันได้ประพฤติปฏิบัติตน แสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน พูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ เป็นผู้ที่แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎระเบียบของข้าราชการที่ดี รับฟังความคิดเห็น คำติชมของผู้บริหารและเพื่อนร่วมงานมาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ดิฉันปฏิบัติตามกฎหมาย เคารพกฎจราจร ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง รณรงค์ขับขี่อย่างปลอดภัย 2. คุณธรรมจริยธรรม ดิฉันได้ยึดมั่นในหลักศรัทธาและหลักปฏิบัติของศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมศาสนา เช่น กิจกรรมทำบุญโรงเรียน ฟังการบรรยายธรรม และกิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆ ทางศาสนาอิสลาม อีกทั้งได้ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้ประพฤติปฏิบัติตามศาสนาที่ตนเองนับถืออีกด้วย ดิฉันเห็นถึงความสำคัญในการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นชุมชน เช่น วันอาซูรอ วันแต่งงาน เป็นต้น รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เข้าร่วมงานประเพณีต่างๆ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทย ดิฉันมีจิตบริการและจิตสาธารณะ ทำงานโดยนึกถึงผู้เรียนและประโยชน์ส่วนรวมอยู่เสมอ ดิฉันไม่สนับสนุน ไม่เผยแพร่การกระทำของบุคคลหรือกลุ่มคนที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ดิฉันปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู ได้เข้าร่วมพัฒนาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาวิชาชีพอยู่ตลอดเวลา ติดตามข่าวสารต่างๆ การเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการในหลายๆ ด้าน ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ อีกทั้งยังใช้วิชาชีพของครูในการสร้างความรู้ต่อผู้เรียนโดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีการพัฒนาความรู้ ความสามารถตามศักยภาพ ดิฉันให้ความสำคัญกับวิชาชีพครู เข้าร่วมการอบรมความรู้อยู่เสมอ นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและผู้เรียน เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค มีความสุภาพอ่อนน้อม เป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน คอยให้คำปรึกษาแก่นักเรียนที่มีปัญหา ส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถให้มีการพัฒนาต่อไป ให้กำลังใจเมื่อผู้เรียนประพฤติปฏิบัติตนได้ถูกต้อง และตักเตือนเมื่อผู้เรียนทำผิด ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจอย่างเสมอภาคอย่างเต็มความสามารถ ตั้งใจใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ นำความรู้ที่ได้พัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียน ชุมชน และท้องถิ่น ดิฉันยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำความรู้มาถ่ายทอดให้กับผู้เรียน โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในใบงานของนักเรียนในการทำกิจกรรม ปรับประยุกต์ใช้ในห้องเรียน นำหลักคิดและกระบวนการคิดไปประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ อย่างคุ้มค่า ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ข้าพเจ้าดำรงชีวิตโดยการรู้จักความพอดี รู้จักประมาณตน ความคุ้มค่า มีเหตุผลในการเลือกแก้ปัญหาต่างๆ และมีภูมิคุ้มกัน รู้เท่าทันสื่อ ดิฉันปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ใช้ชีวิตบนสายกลาง กำหนดวิสัยทัศน์ในการดำรงชีวิตตามเป้าหมายชีวิตที่ได้วางแผนไว้ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ ตระหนักในการให้ความรู้และทักษะที่ถูกต้องกับผู้เรียน สร้างความเสมอภาค เป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน ไม่อคติกับผู้เรียน คอยช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุน เป็นที่พึ่งให้ผู้เรียนได้ตลอดเวลา เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์ ไม่ปิดกั้นความคิดของผู้เรียน ตระหนักหน้าที่ของครูในงานสอน งานครู และงานวิชาการต่างๆ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองและสังคม 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ดิฉันเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญในวิชาชีพครู ไม่สร้างความเสื่อมเสียในวิชาชีพ รู้จักบทบาทของตนเองในฐานะครูที่ดี พยายามมุ่งมั่นทุ่มเท ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น การอบรมในด้านต่างๆ ที่ส่งผลดีต่อวิชาชีพและสังคม รักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพครูอยู่เสมอ โดยยึดมั่นปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ปรับปรุงในส่วนที่ตนเองบกพร่องให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม และร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ดิฉันมีการออกแบบการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อนำมาใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ และการจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอน ดิฉันมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยี และจัดทำนวัตกรรมการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย หลังจากการจัดการเรียนการสอน จะมีการจัดทำบันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อหาสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น และนำมาปรับปรุงในการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อไปค่ะ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ดิฉันได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรม งานเดี่ยว และงานกลุ่มตามความเหมาะสม ให้สามารถตอบสนองต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ดิฉันได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านเป็นรายบุคคล เพื่อศึกษาปัญหาและพัฒนาผู้เรียน โดยปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในชั้นเรียน ยึดหลักความยุติธรรมในการปกครองชั้นเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนในการกำหนดข้อตกลงร่วมกันในชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน 3. การพัฒนาตนเอง ดิฉันหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยได้เข้าร่วมการอบรม พัฒนาต่างๆ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งเข้าร่วมหลักสูตรออนไลน์ และได้จัดทำรายงานสรุปการอบรมอย่างสม่ำเสมอ มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกันกับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาปรับใช้ในการเรียนการสอนของดิฉันค่ะ 4. การทำงานเป็นทีม ดิฉันปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่น โดยยึดหลักความสามัคคี และยึดเป้าหมายของงานเป็นที่ตั้ง รวมทั้งน้อมรับคำชี้แนะจากเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา ในด้านการปฏิบัติงาน เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมกับองค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์การจัดขึ้น 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ดิฉันได้ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายในแต่ละกลุ่มงานบริหารตามขั้นตอนการดำเนินงานจนสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่และเต็มความสามารถ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ดิฉันได้ให้ความสำคัญและได้ศึกษาหาความรู้ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย จัดทำนวัตกรรมการเรียนรู้ รวมไปถึงใช้ในการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ เช่น การจัดทำแบบทดสอบออนไลน์ผ่าน Google Form Quizlet และ Gamilab เป็นต้น ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรายงานการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ของดิฉัน และหลังจากนี้ดิฉันนางสาวนูรอากีละห์ มะดากะ จะมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและเต็มศักยภาพต่อไปค่ะ